ถ้าเราทำใจของเรา ให้มีความเย็น เย็นกายเย็นใจ เหมือนกับ ใจของเราแช่อยู่ ในอุณหภูมิที่เย็นๆผู้ที่อยู่รอบข้างเราหรือแม้แต่ตัวเราเอง ก็จะสามารถสัมผัสได้ถึงความเย็น ฝึกใจบ่อยๆให้ใจของเราเย็นๆ ใจก็จะสงบได้เร็วขึ้น พอใจเราสงบได้เร็ว การที่จะเชื่อมกับ กับธาตุทั้งสี่ ดินน้ำลมไฟ หรือก็จะเชื่อมกับ กายสิทธิ์ของศักดิ์สิทธิ์ หรือเชื่อม ฝึกจิตให้เชื่อมกับสภาวะแวดล้อมอะไรทุกอย่าง มันก็จะฝึกได้ง่าย เพราะว่าใจมัน มีความเย็นมีความสบาย เวลาเรานึกให้เชื่อมกับ สภาวะแวดล้อมอากาศ ที่เย็นสบาย หรือ นึกถึงภูเขาลำธารต้นน้ำที่เย็นสบาย ใจเราก็จะมีความสุข เราทำบ่อยๆ ทำให้ใจเราคุ้น ใจเราก็จะปรับได้ง่ายขึ้น ทำสมาธิได้ง่ายขึ้น